สวัสดีจ้าพี่น้องมาอีกแล้วคอยพี่น้องเอ้ยขอบคุณทุกการพ่อใหญ่แม่ใหญ่ทุกท่านนะจ๊ะขอบคุณทุกการติดตาม คลิปขวัญใจคนยากคนตลกเด้อจ้าพี่น้องจ๋านะคอยหนึ่งเขาหัวก็สุกพ่อใหญ่แม่ใหญ่เอ้ยนะจ๊ะ <laughs> หนึ่งเขาหัวก็สุก กาเซียนหนึ่งอันอุ่นปลา ก็มาขอบคุณหลายๆนะฮะสำหรับการติดตามและ subscribe ทุกการ subscribe เด้อพี่น้องเด้อ อัญญาก็ขอบคุณหลายๆนะฮะหากอัญญาไปอันซ่าแน่ตามคอมเมนต์ไปเมืองวิดีโอซ่าแน่ก็ขอโทษพี่น้องเด้อแต่ว่าอัญญาไปทุกคอมเมนต์เด้อพี่น้องเด้อ บ่ข่อยบ่เคยลืมพี่น้องเด้อพี่น้องว่าจะคอมเมนต์ข่อยไว้นะจ๊ะ ถ้ามาจะไล่สดนั่นข่อยก็จำบ่ได้เด้อพี่น้องเด้อ อันมันไปยากนะฮะอัญญาต้องการกดโปรไฟล์แล้วไปหาพี่น้องเลยนะ คนเหนียว เพียนยาก็เว้าสู่ฟังนะพี่น้องเนาะชีวิตเพียนยานะฮะชีวิตเพียนยาก็FC ก็ เกี่ยวกัน FC ใหม่ก็ท่านได้ฮู้เนาะพี่น้องเนาะเพิ่นอาจจะบ่ได้เข้าไปเมืองคลิปนะเพิ่นก็สิเมืองแต่ไลฟ์สดเป็นว่าไลฟ์สดก็เป็นอีกแบบนึงนะฮะเป็นการแสดงนะฮะพี่น้องนะฮะ ส่วนในคลิปก็จะเป็นการเล่าเรื่องชีวิตเรื่องราวชีวิตเมียฝรั่งนะฮะในต่างแดนนะฮะหลายๆคลิปนะฮะเป็นดราม่าชีวิตของยายยานี่แหละนะฮะพี่น้องพี่น้องก็สิอยากรู้ว่าข่อยเป็นยังไงอหย่างแน่มันว่าล่ะพี่น้อง มีงานทำน้ำเขาบ่อันนั้นอันนี้นะฮะก็หลายอย่างนะฮะ มีผัวจากคนแล้วยายยา <laughs> มีหลายเยอะ <laughs> ยายยาก็มีลูกสองคนนะฮะพี่น้องฮะบอก FC ใหม่ก่อนนะฮะ มีลูกกับแฟนฝรั่งนี่คนหนึ่งนะอายุ15ปีนะจ๊ะส่วนลูกติดเพียนยานะฮะก็ตอนนี้อายุ27ปีนะจ๊ะพี่น้องจ๋านะฮะส่วนสองคนก็คือหลานนะฮะซึ่งพี่ยากับแฟนพี่ยาทำเรื่องเป็นรับลูกบุญธรรมนะฮะบุตรบุญธรรมนะฮะก็พี่น้องใหม่ก็อาจจะยังไม่รู้แต่ อยากจะไม่ได้เข้าชมคลิปเก่าๆของพี่ยาแต่พี่น้องเก่าก็รู้หมดแล้วเนาะ แฟนก็รับหลานเป็นลูกบุญธรรมตอนนี้ก็ได้สัญชาติอิตาลีแล้วนะฮะ ทำเรื่องอยู่เกือบ5ปีเพิ่งได้รับบัตรประชาชนและเปลี่ยนสัญชาติอิตาลี เป็นลูกแฟนตอนนี้เป็นลูกแม่ จากยายเป็นแม่นะจ๊ะก็ เพิ่งได้รับบัตรประชาชนอิตาลีเมื่อปีที่แล้วเดือน7นะจ๊ะพี่น้องจ๋านะจ๊ะ อยู่ในประมาณ5ปีนี้เพียนยาก็ไม่เคยได้ไปเที่ยวไหนไกลนะฮะเพราะว่า กลัวทนายเรียกมั่งอันนั้นอันนี้นะจ๊ะพี่น้องจ๋าแล้วช่วงนี้ก็ ข้าวยากหมากแพงด้วยเงินทองก็ไม่ค่อยจะมีนะจ๊ะแฟนก็ทำงานคนเดียวนะจ๊ะ เลี้ยง 4-5 ชีวิตในบ้านนะจ๊ะพี่น้องจ๋าแล้วเราทำไมพี่ยาไม่ทำงานพี่ยาสุขภาพไม่ดีแล้วก็ภาษาไม่ค่อยได้นะฮะมันหมดวัยทำงานแล้วนะจ๊ะต้องนั่งเลี้ยงลูกเลี้ยงหลาน รับส่งลูกหลานไปโรงเรียนนะพี่น้อง ทำกับข้าวทำความสะอาดบ้าน ถ้าพี่อัญญาไปทำงานบ้านก็ไม่มีคนทำนะจ๊ะพี่น้องจ๋าลูกหลานก็ไม่มีใครรับส่งให้เรา เรามีเองต้องเลี้ยงเอง จะไปอาศัยพ่อผัวแม่ผัวไม่ได้นะพี่น้องเขาเกษียณแล้วนะเขาแก่แล้วแล้วก็ แกช่วยได้ในเป็นบางครั้งคราว ถามว่าเขารังเกียจครอบครัวเราไหมเอาลูกเอาหลานมาเลี้ยงเขาไม่รังเกียจเลยเขาดีใจนะฮะพ่อปู่แม่ย่าเขาดีใจเพราะลูกหลานเราได้ใช้นามสกุลเขาไงพี่น้องนะ มีอะไรก็ให้บ้านนี้ก่อนแหละนะพี่น้องพี่อัญญาก็แต่สามีทำงานคนเดียวแต่โชคดีว่าเราไม่ได้ผ่อนอะไร รถลาเราก็ไม่ได้ผ่อนเพราะว่าแฟนก็จะมีรถประจำตำแหน่งของบริษัทให้นะฮะน้ำมันก็ไม่ต้องเสียไม่ต้องซื้อมอเตอร์เวย์ก็ไม่ต้องเสียต้องซื้อนะฮะแกก็จะมีสวัสดิการของแก ถามว่าเยอะไหมได้เยอะไหมก็พอได้เลี้ยงครอบครัวแหละพี่น้องแต่ตอนนี้ก็ แกก็บอกว่าข้าวของมันแพงขึ้นรายได้ยังเท่าเดิมนะฮะเงินไม่ปรับขึ้นแกก็ดูงานใหม่ตอนนี้ก็จะมี2บริษัทใหญ่ เรียกตัวแกในวันพฤหัสนี้นะฮะที่จะถึงนี่ฮะพฤหัสที่12แฟนก็จะเข้าไปคุยกับบริษัทที่มิลาน สองบริษัทที่จะเรียกเข้าคุยนะจ๊ะพี่น้องจ๊ะไอ้ที่แกอยู่บริษัทนี้ที่แกได้เยอะเพราะว่าบริษัทซื้อตัวแกไว้แกช่วงโควิดแกกำลังจะลาออกแกลาออก แต่บริษัทขอซื้อตัวแกไว้นะฮะโดยเสนอเงินเดือน แล้วแต่เราจะเอาเท่าไหร่อย่างเงี้ยมันก็เลยพอได้กินมาแต่ทีนี้ว่า ช่วงนี้เศรษฐกิจทุกอย่างมันแพงค่าครองชีพมันแพง แล้วหลวงก็ช่วงนี้ก็ไม่ได้ช่วยค่าหนังสือลูกเราเพราะลูกเราโตแล้ว ไปเรียนคนนึงก็ขึ้นม.1 คนนึงก็ไปม.4 แต่ว่ายังตัวเล็กยังช่วยอยู่ค่าหนังสือเราต้องจ่ายเองแล้วทีเนี้ยพี่น้องเมื่อก่อนไม่ได้จ่ายอะไรใช่ไหม ทุกอย่างมันเพิ่มขึ้นโดยอัตโนมัติฮะเราก็ต้องดิ้นรน ถามว่าจะเมียไทยเมียฝรั่งมันก็ต้องดิ้นกันทุกคนคนไหนมีงานทำก็โชคดีไปนะฮะพี่น้อง เมียฝรั่งเขาไปทำงานเพราะว่าเขาก็ต้องอยากได้ในส่วนที่เขาต้องได้ไปสร้างบ้านสร้างหอส่งให้พี่ให้น้องกินเหมือนกันทุกคนมีภาระหอบฝันมานะฮะ เราฝรั่งเขาไม่เกี่ยงว่าเราแก่ หรืออายุมากทำงานไม่ได้เขาดูที่ว่าคุณทำได้ไหม อย่างบ้านเราเนี่ย40-50จะไปทำงานห้างเขาก็ไม่รับหรอกพี่น้องนะเขาก็เอาสวยๆเอานักเรียนใหม่ที่จบใหม่ใช่ไหมแต่เมืองนอกคุณทำได้ตลอดแหละงานนะทำความสะอาดก็ได้เงินเดือนเยอะนะจ๊ะ 4-5 หมื่นนั่นแหละนะคนทำความสะอาดแล้วเขาทำเต็มวันวะวันนี้ก็ ต้องช่วยลูกช่วยผัวไปทุกคนไม่ได้มีความจำเป็นแตกต่างกันไปแต่ละชีวิตนะฮะเมียฝรั่งไม่ได้สบายทุกคนเมียไทยก็เหมือนกันมีคนรวยมีคนจนทุกที่ อย่าคิดแต่ว่าเมียฝรั่งภาระเยอะนะพี่น้อง ไหนจะต้องหาทางบ้านกินไหนจะดูแลครอบครัวทางนี้อีกมันหลายภาระนะผู้หญิงไทยเรานะจ๊ะแต่ก็เมียฝรั่งทุกคนก็สู้เต็มที่นะจ๊ะพี่อัญญาก็ แฟนก็จะหางานใหม่ทำให้มันได้เยอะกว่าเดิมนะจ๊ะพี่น้องจ๋าพี่อัญญาก็ ลูกเราไม่ครบ14 ปีก็ไปโรงเรียนคนเดียวไม่ได้ ผิดกฎหมายเขานะฮะพี่น้องต้องมีอายุครบ14 ปีถึงจะขึ้นรถเมล์ไปโรงเรียนคนเดียวได้นะพี่ยาก็รับส่งลูก ทุกวัน ตอนนี้ก็โรงเรียนจะเปิดวันพฤหัสนี้ที่12เหมือนกันนะจ๊ะพี่น้อง พี่ยาก็เล่าสู่ฟังเนาะพี่ยาก็ทิ้งลูกทิ้งหลานไว้เมืองไทยไม่ได้หรอก เพราะว่าแม่ก็เสียแล้วตอนแรกว่าจะกลับบ้านปีนี้เมื่อเดือนที่แล้วอัญญาว่าจะกลับนะจ๊ะ พอแม่เสียก็ไม่ได้กลับนะจ๊ะไม่รู้จะกลับไปหาใครหมดห่วงนะจ๊ะพี่น้องส่วนพี่น้องพิญญาก็หากินได้ก็หากินไป ถ้าพิญญามีพิญญาก็ส่งให้เหมือนเดิมนะจ๊ะพี่น้อง เฉพาะยามจำเป็นนะจ๊ะ ก็เล่าสู่ FC ใหม่ฟังเนาะ FC เก่าด้วยนะฮะพี่น้องก็ขอให้ทุกคนนะสู้ๆไปชีวิตนะฮะอย่าไปดูถูกดูแคลนกันนะฮะคนเราค่าของชีวิตมีค่าทุกคนค่ามากค่าน้อยอยู่ที่ไหนอยู่ที่การกระทำของเรานะจ๊ะพี่น้อง ทุกคนมีค่านะจ๊ะอย่าดูถูกกัน เพราะฉะนั้น พี่ยาก็มาอยู่นี่แหละพี่น้องได้8 ปีนะฮะบอกพี่น้องใหม่นะฮะพี่ยามาอยู่8 ปีแล้วนะฮะแต่แต่งงานนะแต่ง23 ปีแล้วนะจ๊ะพี่น้องจ๋านะฮะลูกชายคนโตก็อายุ15 ปี เป็นคนลูกห่างนะพี่น้องนะแท้งไป2 รอบแล้วไม่งั้น ลูกกับแฟนนี่ก็จะ21 ปีนี้แหละพี่น้องนะทีนี้เราแท้งไง แล้วกว่าจะมีอีกก็เป็นร่วม10 ปีอ่ะ ใช่ไหม7-8 ปีผ่านมาก็มาได้ลูกชายนี่แหละพี่น้องนะก็ มาอยู่นี่ก็เลยเอาหลานมาอยู่ด้วยกันหมดนะฮะเพราะเรามีหลานแค่2 คนหลานในไส้เราจะฝากพี่ฝากน้องเราก็ไม่อุ่นใจเนาะมันไม่เหมือนอยู่กับเราแล้วก็หาอนาคตให้เขาเพราะเราอ่ะแก่แล้วไม่มีอนาคตตัวเราอยู่ที่ไหนก็ได้ถามว่าอยากกลับบ้านไหมก็อยากกลับนะฮะพี่น้องแต่มันใช้เงินเยอะถ้ากลับหมดนี่ก็ค่าตั๋ว200,000เราก็คำนวณแล้วว่า ไปอยู่ไปกินอีกเราก็ต้องใช้เงินเยอะนะจ๊ะ อยู่อย่างนี้แหละนะฮะเพราะว่าเศรษฐกิจมันไม่แน่นอน มันคลอนแคลนตลอดเราก็ต้องเราใช้จ่ายระวังหนักพี่น้อง ใช่ไหมล่ะแล้วก็สามีทำงานคนเดียวด้วยเราก็ยิ่งต้องระวังหนักนะฮะ เงินทุกบาททุกตังค์ให้เก็บไว้ลูกหลานกินให้ลูกหลานเรียนนะพี่น้อง ให้เขาจบก่อนเนาะเขาจบแล้วเราจะไปไหนก็ได้เราจะเที่ยวไหนก็ได้นะพี่น้องนะ4-5 ปีที่ผ่านมาก็เที่ยวไหนไม่ได้เพราะมัวแต่ทำเรื่องลูกบุญธรรมนี่แหละนะจ๊ะรับหลานเป็นบุตรบุญธรรม ให้มันได้สัญชาติเป็นคนของเขาจะได้อยู่แบบมีสิทธิ์มีเสียงอะไรกับเขาบ้างนะฮะได้ค่านั้นค่านี้กับเขาเย็นยาก็ได้รับเงินหลวงเดือนละ150นะฮะสำหรับภรรยาที่ไม่มีงานทำทุกคนได้รับหมดนะฮะไม่ว่าจะเป็นไทยฝรั่งลาวนะฮะถ้าแต่งงานกับคนอิตาลีนะฮะหรือว่าสามีทำงานเขาก็จะได้รับทุกคนถ้าคุณไม่ได้ทำงานนะฮะส่วนลูกก็จะได้หัวละ150 4 คนนี้ก็ได้600แล้วก็เป็นการลดหย่อนภาษีให้กับสามีด้วยนะจ๊ะ นี่แหละถ้าพี่อัญญาไปทำงานอีกคนนึงก็เป็นการเพิ่มภาษีให้สามีแล้วตัวพี่อัญญาก็ต้องเสียภาษีด้วยนะฮะซึ่งมันจะคุ้มกับค่ายาของพี่อัญญาไหมนะฮะพี่อัญญาก็ผ่าตัดเยอะนะจ๊ะพี่น้องจ๋านะฮะ ผ่าตั้งแต่ร่องอกนี้ถึงเอวนะจ๊ะพี่น้องจ๋าก็ให้พี่น้องดูแล้วนะฮะก็ขอบคุณทุกกำลังแรงใจขอบคุณทุก subscribe นะฮะสำหรับไลฟ์สดแล้วก็ในคลิปที่พี่น้องคอยให้กำลังใจตลอดมานะฮะอัญญาไม่ได้ลืมใครนะจ๊ะแต่ว่ามีโทรศัพท์อยู่เครื่องเดียวก็ค่อยๆไปค่อยๆมาทั้งไลฟ์สดด้วยนะฮะเครื่องนี้นะฮะทั้งทำวิดีโอด้วยนะจ๊ะพี่น้อง ก็เครื่องนี้มันต้องปิดไว้ แล้วก็ใช้อีกเครื่องนึงไปหาพี่น้องนะฮะก็ต้องขอโทษที่ไปช้านะจ๊ะแต่ขอขอบคุณทุกช่องทางใจนะจ๊ะทุกคนทำ YouTube เข้าใจกันเนาะสำหรับคลิปนี้ยาก็ขอตัวก่อนนะคะขอบคุณทุกการติดตามนะคะ ขอบคุณค่ะขอบคุณแฟนๆทั้งหลายทั้งหญิงและชายเจ้าของระฆังทุกคน See you in clip my friend bye คอมเมนต์ไว้นะฮะไปช้าหน่อยไปหมดนะฮะ